ครับ สวัสดี มาพบกับผมมูลพ่ออีกแล้วนะครับ มื้อนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับ การตัด นี่ทุกคนเห็นไหมครับนี่ ตัดอย่างเรียบเนียนนะครับ ตรงริ้วเลยนะครับผม ไปพุ่นเลย โอเค ตัดใส่เชิงชายนะครับ นี่ แล้วก็เอาเหล็กสองนะครับ อัดเข้าไป ที่ผมตัดไว้ โอเค เข้ามาเริ่มกันเลย วิธีการตัดนะครับ ผมจะเอาลูกหมูนะครับ นี่ ลูกหมูนะครับ ตัด โอเค มาเบิ่งกันเลย พี่ก้องครับ เอาละ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการนะครับ นี่นะครับผม เหล็กสอง เหล็ก 2 นิ้วคูณ 1 นิ้วนะครับ กล่องไม้ขีดพอดี อัดตัวนี้เลย ปั๊บ แล้วก็ปรอทน้ำใส่เลย ครับ ปรอทน้ำเขาก็ต้องได้นะครับ ปรอทน้ำเขาก็ต้องได้นะครับ การเช็คปรอทน้ำ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกการเช็คปรอทน้ำนะครับ เบิ่งทุกคนเบิ่งนะครับ มัน เดี๋ยวขอ จะว่าบ่ได้อีก อ่ะ นี่เบิ่งตรงลูกน้ำนะครับ เห็นบ่ ทางนี้นะครับ อยู่ตรงกลาง ถ้าเราอยากรู้ว่าปรอทน้ำมันได้บ่ครับ เราทำการนะครับ พลิกจังซี่นะครับ แล้วก็แปะเข้าอีกนะครับ ถ้ามันอยู่กลางคือกันนี่แสดงว่ามันได้นะครับ ถ้าสมมุติเราใส่ทางนี้แล้ว แล้วเราพลิกทางนี้นี่ ไปคนละอย่างนี่ แสดงว่าปรอทน้ำเราไปหวันแล้ว เฮ้ย แซะ คุณแจม ว่ายังเนี่ย โอเคครับ โอเค โอเคนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ อาก แหน่เบิ่งนะ นี่ สอง สี่จุดนะครับ ฝั่งละสอง ส่ำนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ก็อยู่แน่นอนนะครับ 100% สะอาดกันนะครับ โอเค ส่ำนี้เฮากะทำการติดตั้งเชื้อรา เฮ้ย บ่แม่น ติดตั้งเชิงชายได้แบบสบายนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจทำคลิปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย